ผู้ชายหยิบผงสีขาวหนึ่ง ถุง จากนั้นทาที่จมูกควาย แล้วไปหาชายชราหลอกล่อขายควายตัวนั้น ชายชราบอกว่าเงิน ยี่สิบ ตำลึงถึงจะขายได้ ผู้ชายชี้ไปที่จมูกแล้วบอกว่าควายมีฟองที่ปาก มันแย่มากแล้ว ไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ชายพูดว่าควายจะตายแล้ว ขายให้ผมและผมจะฆ่ามันไปขาย เขาเสนอราคาควายตัวนี้ห้า ตำลึง ห้าเหรียญเงินผมจะไม่ขาย ผมเป็นแค่เจ้าของร้านอาหาร ซื้อไปฆ่าเลยจะอร่อยกว่าผู้ชายตั้งใจใส่เงินเข้าไป จากนั้นเข้าไปนำควายออกไป ชายชราผู้เศร้าโศกร้องไห้เสียใจ ขายในราคานี้เขาเสียทั้งทุนและกำไร จากนั้นเขาก็ซื้อมันราคาถูกอย่างตื่นเต้น พาควายเดินเล่นในทุ่งอย่างมีความสุข ในขณะนี้ ทันใดนั้นหยิบได้รองเท้าใหม่ เขามองไปที่รองเท้าในมือของเขา ค่อนข้างใหม่และดูดี แต่น่าเสียดายที่มีเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้น มองไปรอบๆเพื่อหาอีกข้างหนึ่ง สั่นหัวและเสียใจมาก บอกแล้วโยนทิ้งไปรองเท้าห้อยลงมาจากต้นไม้ เที่ยวสนุกไปกับควายต่อไป กำลังเดินอยู่เมื่อจู่ๆก็พบรองเท้าคู่ใหม่ หยิบมันขึ้นมาและเห็นว่ามันคล้ายกับที่ฉันหยิบขึ้นมาก่อนหน้านี้มาก อันนี้คืออีกอันหนึ่งไหมล่ะ ผูกควายไว้ใต้ต้นไม้แล้วไปหารองเท้าคู่นั้น จากนั้นปีนต้นไม้เพื่อรับรองเท้า แม้จะปีนขึ้นสูงก็ตาม พยายามเอามันลงมา ในที่สุดก็เอาลงมาได้สำเร็จ หลังจากเปรียบเทียบแล้วพบว่าคู่นี้มันคู่กัน วิ่งไปที่คอลัมน์ควายอย่างมีความสุข แต่ควายหายไปแล้ว คนกรีดลั่นปากคนผิดศีลธรรม แม้แต่ขโมยควายเขายังคงกลับไปที่ตลาดขายควาย เอาผงขาวถุงนั้นออกมาเตรียมทำท่า แต่จู่ๆเขาก็จาม เป่าแป้งทั้งหมดออกไป พระภิกษุมาหัวเราะเยาะท่าน แผนของเขาล้มเหลว ผู้ชายคนนี้บอกว่าจะไม่สร้างปัญหาอีกต่อไป หลังจากชวนไปซื้อควาย ความตัวนี้ดีนะ เหมือนควายที่ตอนเช้าคุณซื้อไป พวกเขาเป็นฝาแฝด เหมือนกันจริงๆ ได้ยินมาว่าเขาเปิดการเคลื่อนไหวอีกครั้ง คนขายบอกราคา สามสิบ ตำลึง ความดีมากไม่ป่วยอะไรเลย ผู้ชายโกหกบอกว่าอยากซื้อควายไปทำนา และมีแค่เจ็ด ตะลึง ไม่คราวนี้มั่นใจเพราะควายตัวนี้แรงมาก คนชื่อนั้นยังคงลดราคาอย่างต่อเนื่อง และในที่สุดก็เพิ่มเป็น สิบห้า ตะลึง ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่ขาย ผู้ชายคนนี้ไม่ซื้อแล้วจากไป หลังจากนั้นกลับมาขอซื้อในราคา สิบเจ็ด ตะลึง เพราะว่าเรามี สิบเจ็ด ปริมาณเท่านั้น เพราะบอกว่ายังมีเงินอยู่ในกระเป๋าอีกเยอะ เขาบอกว่าเป็นเงินของตัวเอง เจ้าของแค่ให้เขา สิบเจ็ด ตะลึงมาซื้อควาย ในที่สุดผู้ชายก็เอา สิบแปด ปริมาณเทียบกับใบหน้าที่ขมขื่น ซื้อควายตัวนี้แล้วกลับบ้าน พระภิกษุถือ สิบแปด ตำลึงไปให้คนแก่ขายควายโดยตรง และครั้งนี้มีชายร่างใหญ่คนหนึ่งวิ่งเข้ามาบอกว่าชายคนนั้นขโมยรองเท้าของเขา ผู้ชายบอกว่าเขาพบรองเท้าคู่หนึ่งบนถนน ชายร่างใหญ่อ้างว่าเขาขโมยมัน และเมื่อซื้อรองเท้าคู่นี้มีเงินคงเหลือยังคงอยู่ในรองเท้า ผู้ชายไม่เชื่อและแสดงรองเท้าให้ชายร่างใหญ่ ชายร่างใหญ่หยิบรองเท้าของเขาออกมาและมีเงินอยู่ในนั้น คนซื้อควายตั้งสองครั้งด้วยราคาสูง และรองเท้าก็ถูกเอาคืนไป